สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้จะมารีจะมาทำหมูแดดเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เครื่องปรุงจะมีน้ำปลาครึ่งทัพพีนะคะ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพี แล้วก็กระเทียมสับครึ่งทัพพีค่ะ หมูค่ะหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม
โอเคค่ะคุณฤทธิ์ขาทำอะไรคะวันนี้
ทำหมูแดดเดียวเหมือนเดิมครับ
โอเคค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ
อ่ะพี่น้องมาดูครับผม
หมูแดดเดียวนี่ต้องครูทุนสำริดตุลากันนะคะ เป็นคนนวด
กระเทียมกระเทียมสับครึ่งทัพพีครับ อันนี้สูตรภูมิพันธ์ <laughs> ต้องทำแบบนี้สูตรภูมิพันธ์
เอาก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์
ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีครับ น้ำปลาครึ่งทัพพีครับผม
ช่องคูมพันนะคะ แต่ว่าคุณสำริดตุลากันเป็นคนนวดอ่ะ
น้ำตาลทรายแดง ครึ่งทัพพีครับผม
มีชูรสด้วยครึ่งช้อนชา
น้ำมันงาครับผมหนึ่งทัพพีครับผม
โอเคค่ะ นวดเป็นเวลานานสิบห้านาทีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง วันนี้ก็นวดเวลาสองทุ่มห้าสิบสี่นาทีค่ะ นวดเสร็จครูพันธ์ก็จะไปให้อาหารน้องแมวที่อยู่หลังบ้านค่ะ วันนี้ไปให้อาหารน้องสุนัขมืดเลยค่ะ เพราะว่าติดภารกิจค่ะ ภารกิจ ก็จะทำกับข้าวกับปลาให้คุณพ่อคุณแม่ทานตอนเย็นก็หลายอย่างค่ะ ก็ทำคลิปด้วยค่ะ ก็เลยช้า ถ้าเวลาว่างเยอะๆนะก็จะได้ไปวิ่ง ได้มีเวลาได้วิ่งได้ไปชมสวนอ้อยสวนมันค่ะ ไร่อ้อยไร่มัน แต่วันนี้ไม่มีจริงๆเลยค่ะ ไม่ทันเวลา วันนี้ตอนกลางวันครูฤทธิ์ไปไหนคะ
ตัดไม้ไผ่ให้พ่อตาสานตะกร้าครับ
อืม
พาพ่อตาไปตัดไม้ครับ ตัดมาหนึ่งลำ
พอได้ไม้ไผ่มาก็มาจักมามาผ่าเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็หมดแรง <laughs> หมดแรงนอนอยู่เตียงเลยค่ะ คือลูกๆก็ไม่ให้ทำค่ะ ก็คืออยากให้พ่อพักผ่อน แต่ว่าเป็นความประสงค์ของพ่อค่ะ ถ้าจะห้ามก็เดี๋ยวพ่อจะความดันขึ้น เดี๋ยวจะไม่สบายใจ ก็เลยตามใจเลยค่ะ เอาพ่อมีแรงทำก็ลองทำดู แต่ว่าพ่อขึ้นก้นไว้แล้ว ก้นตะกร้าสานเสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยด้วย แต่ว่าไม่มีไม่มีตอกสานลูกตัวตะกร้าค่ะ พ่อก็เลยอยากได้ตอกสาน พ่อเสียดายตอก ตอก ตอกที่สานก้นตะกร้าก็จักไว้เยอะ ทีนี้ก็มอดกัดกินเกือบหมดเลยค่ะ พ่อเลยเสียดาย กว่าพ่อจะเหลาได้แต่ละเส้น พ่อก็เลยเสียดาย ก็เลยอยากจะสาน ก็ตามใจค่ะ เหนื่อยก็พักก็หยุดแล้วแต่พ่อมีแรงพ่อก็สาน พ่อจะได้สบายใจ เอาที่สบายใจของพ่อค่ะ ลูกก็ตามใจ พรุ่งนี้ก็ได้ไปหาหมอค่ะ วันอังคาร พรุ่งนี้กี่โมงนะ พรุ่งนี้ ห้าโมงเช้าเหรอพ่อฤทธิ์
ครับ
เฮ้ย ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ตอนเช้าเหรอ วัน วันที่ไปสายคือวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ วันอังคารกับวัน วันอังคารกับวันพฤหัสน่าจะเช้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุมพันโทรถามหมออีกทีหนึ่งยืนยัน เพราะว่าเปลี่ยนไปโรงพยาบาลใหม่ ไปตามหมอเจ้าของคนไข้เนาะพี่ฤทธิ์เนาะ
ครับ
ท่านเป็นหมอเจ้าของคนไข้ เดี๋ยวคุมพันโทรไปหาหมอก่อน พรุ่งนี้เช้า เหมือนว่าเป็นวัน วันเสาร์ที่ได้ไปสายอ่ะ เหมือนวันอังคารกับวันพฤหัสไปเช้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ การนวดหมูแดดเดียวก็ใช้กำลังเยอะเหมือนกันค่ะ ครูฤทธิ์ก็ใส่กำลังหลายอยู่ด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย วันนี้ก็จะร้องเพลงให้กับ เอฟ ซี ฟังค่ะ วันนี้จะร้องเพลงสระอัวกับสระอค่ะ เป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร วอแหวนไม่หันอากาศ วอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัว ชักแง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 กชักแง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 ก อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม่เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก สระอัว ก็คือมีวอแหวนกับไม้หันอากาศนะคะคำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกด จะตัดไม้หันอากาศออกนะคะ การอ่านแจกลูกสะกดคำหออัวหัวออัวอัว รออัวรัวรัวไม่เอกรั่วรออัวรัวรัวไม่โทรัว รัวรั่วรั้ว ตออัวสัวสวนสวนชาวชัวชวนชวนออัวอัวอัวนอ้วน กออัวกัวกวนกวน ปออัวปัวปัวดอปวดหออัวหัวหัวดอหวดทออัวทัวทัวดอทวด อ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ ต่อไปเพลงสระอค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ อเอ้ยอสระอมีตัวอะไร อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียวสระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 กชักแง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 ก อเอ้ยอสระอมีตัวอะไร อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียวสระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 กชักแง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 ก เรียบร้อยค่ะสระอมีอตัวเดียวนะคะเวลาอ่านแจกลูกสะกดคำตออตอขออขอ ขออขอขอไม่เอกขอขออขอขอไม่โทข้อคออคอ สอสอสอนอสอนนอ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 นจอจอจอดจอดกอกกดกอดบอบอบดบอด สอสอสมสมสมไม่โทซ่อมนี่ค่ะอ่านแจกลูกสะกดคำแบบนี้ค่ะนักเรียนก็จะ อ่านได้นะคะครูต้องสอนอ่านให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำตามนะคะโดยเฉพาะหลังเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ ควรที่จะสอนอ่านแจกลูกสะกดคำประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะว่าช่วงเช้าๆสมองนักเรียนเปิดรับความรู้ได้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะทุกคลิปเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคลิปคุณพ่อง่ามชมชื่น กินข้าวพาคุณพ่อไปหาหมอ เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันจากสารตะกร้าของคุณพ่อโคมพันธ์ค่ะ ท่านสามารถที่จะเข้าไปติดตามคลิปการสานตะกร้าย้อนหลังได้นะคะ คุณพ่อทำคลิปสานตะกร้าห้าร้อยกว่าคลิปแล้วค่ะ ก็น่าจะได้เห็นอีกเร็วๆนี้แหละค่ะ เมื่อเช้าพ่อสานก้นตะกร้าครูคมพันธ์ไปไม่ทัน คมพันธ์ติดภารกิจก็เลยไปไปถ่ายคุณพ่อไม่ทันค่ะเสียดายอยู่ค่ะเมื่อเช้า เดี๋ยวช่วงนี้คุณพ่อก็น่าจะจักต่อ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอค่ะ สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายต้องผ่านปัญหาอุปสรรค ผ่านความยากลำบากต่างๆ เราจึงจะประสบความสำเร็จ การทำงานก็เหนื่อยทุกอย่างแหละค่ะ ไม่ว่าจะทำคลิปทำช่องทำสอนนักเรียนทำไร่ทำนาทำสวน ล้วนแล้วแต่เหนื่อย ใช้ความรู้ความสามารถใช้ความเพียรพยายาม ใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะกว่าจะทำงานประสบความสำเร็จ ใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่ค่ะ ฉันทะคือความพอใจพอใจในสิ่งที่ทำพอใจในงานที่ทำก็จะทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จ วิริยะก็คือความเพียรพยายามความขยันหมั่นเพียร การขยันหมั่นเพียรก็จะทำให้เราสำเร็จทำงานสำเร็จการงานสำเร็จได้ด้วยความเพียรนะคะ จิตตาก็คือมีใจจดจ่ออยู่กับงานที่ทำมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะทำให้งานเราประสบความสำเร็จ วิมังวิมังสาก็คือนึกตึกตรองพิจารณาดูว่างานของเราที่ทำไปแล้วมีคุณภาพดีหรือไม่ ถ้าไม่ดีเราควรแก้ไขปรับปรุงตรงส่วนใด แล้วก็แก้ไขปรับปรุงพัฒนางานให้มีคุณภาพนะคะ ใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่เป็นแนวทางในการยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จนะคะสิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะคุณฤทธิ์ขาอีกแป๊บหนึ่งคุณฤทธิ์ก็เริ่มจะง่วงนอนแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะคุณฤทธิ์เริ่มง่วงนอนแล้วใช้ความคุณฤทธิ์นวดหมูแดดเดียวก็ใช้ความเพียรพยายามเหมือนกันค่ะคุมพันก็ทำแคบหมูค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอัพอัพโหลดอัพโหลดอยู่เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะได้ดูค่ะวันนี้คุมพันทำหมูแดดเดียวทำทำอ่าทอดมันผักกันจองค่ะน้ำจิ้มสามรสขึ้นให้ เอฟ ซี ดูแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ปักสูตรเดี๋ยวคุมพันมีเวลาคุมพันจะปักสูตรไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับทอดมันผักกันจองค่ะคุมลังคุมพันกำลังปรับสูตรจะได้เป็น best practice เป็นนวัตกรรมค่ะวันนี้ก็ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะยังไม่เป็นที่น่าพอใจต้องปรับให้เป็นชิ้นเล็กให้สวยๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะการทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราทำหลายครั้งคุมพันทำหลายครั้งนะคะอย่างหมูแดดเดียวก็เหมือนกันที่นวดอยู่เนี่ยค่ะกว่าที่คุมพันจะได้ทำเป็นนวัตกรรมเป็น best practice เนี่ยคุมพันทำนานนะคะทำหลายคลิป ล้มลุกคลุกคลาน แก้ไขพัฒนาปรับปรุง แก้ปรับปรุงแล้วปรับปรุงอีก นะจนได้เป็นนวัตกรรมที่เป็นเบสก็คือเวลา ได้หมูแดดเดียวที่นุ่ม ทอดนี่ก็อร่อยนุ่ม กินกับข้าวสวย หรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้กินตอนเที่ยงค่ะ กินกับตำถั่วให้กับ เอฟ ซี ดูแล้วค่ะ ซื้อถั่วป้าดอกล่ามไว้อีกแล้วค่ะ ซื้อถั่วพี่สาวไว้อีกแล้ว เดี๋ยวก็จะตำเดี๋ยวจะหามะเขือเทศ มาตำใส่ แซ่บๆเลยค่ะตำถั่วนี่แซ่บด้วยค่ะพี่น้อง กินกับ ไข่เจียวก็อร่อยค่ะ กินกับไข่เจียวก็อร่อย ตำถั่ว สิบสามนาทีแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อีกประมาณนาทีกว่าๆ ก็จะครบสิบห้านาทีแล้วค่ะ อีกอึดใจเดียวค่ะ หมูเริ่มนุ่มแล้วค่ะ คุมพันทดลองนวดนะคะ ถ้านวดไม่ถึงสิบห้านาทีเนี่ยก็คือความนุ่ม แล้วก็สีก็คุมพันยังไม่เป็นที่น่าพอใจไง ทีนี้พอดีก็นวดสิบห้านาที ก็จะได้หมูเป็นสีแดงอมชมพูค่ะ สีสวยนุ่ม อร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ หมูรุ่นนี้ หมูตรงนี้ก็ได้มาจากหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ เนื้อดีมากเลยค่ะ รุ่นนี้เนาะคุณลินเนาะ
ครับ
เนื้อดีมากเลยค่ะ ก็คุมพันก็แบ่งทำกับข้าวด้วยค่ะ แบ่งทำกับข้าวด้วย พรุ่งนี้ก็วันพระนะคะ พระไม่มาบิณฑบาต แต่คุมพันคงไม่ได้ไปตักบาตรที่วัด เพราะว่าคุมพันต้องเตรียมตัวแล้วพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลค่ะ คุมพันไม่ได้ไปวัดค่ะพรุ่งนี้ ก็ไม่สะดวกเพราะว่าต้อง ติดภารกิจพาคุณพ่อไปโรงพยาบาล ต้องเตรียมตัวแต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง จะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามเป้าหมายทุกอย่าง จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง ให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้มีความสุขกายสุขใจ ทำช่องคนที่ทำช่อง YouTube ก็ให้เฮงๆปังๆ ให้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ คนที่ทำไร่ทำนาทำสวนก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้ผลผลิตดีๆ ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานใดก็ตาม ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันคงพันรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ